สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณนายก็พาเด็กๆนะคะ มาเดินตลาดซื้อของกัน ระวังรถนะ อันนี้น้อง อันนี้อาย น้องพัดนะคะ มาแล้ว FC ถามหาเยอะมาก ไปเด็กๆ รถได้ลูก ไปเดินตลาดกัน คนเยอะมาก ตลาดวันเสาร์
แกงอยู่บ่เฮือขายอยู่เด้
อืม
ตัวจริงที่ตัวหน่อยๆหนึ่ง
ขอบคุณ
เออตัวจริงคือตัวหน่อยๆหนึ่ง
อ้วนเดี๋ยวค่ะ
เหมือนอยู่ในโทรศัพท์ก็ยังผู้ใหญ่เติบอยู่
หนูใส่เบอร์ไหนลูก
ลองมือที่ละลูกลองใส่อันนี้ 31อันนี้30ค่ะ
30 บอมือนั่นน่ะลองเกียง 30
ลองไหมคะใส่ลองเลย
จับ
จ้าลองมือลูกลองสวมมือก็ได้
ลองใส่เลย
จ้าลองสวมเลย
หลวมไหม หรือว่าพอดี
พอดีไหม
หลวม อันนี้เบอร์อะไรอ่ะ
30น้องบิน29แล้วน้องบินหลวม
28 29
หลวมหลายบอ
แต่ในกสิหัดมา <laughs> ลองใส่มึง
รวมเยอะไหมอ่ะ หรือจะเอาอันนั้นหรือลอง29ดู มาลองฝั่งนี้ก็ได้ลูก
ใส่บ่ลูกลองไปไหม
เอาลองตัวนี้ ถ้าไม่นี่ก็ไปดูร้านก็ได้ มันแน่นไหมลูก เบอร์ 30รู้แล้วว่าเบอร์ 30อันนี้29ถอดออกมันใส่ไม่ได้หรอก
ส สรุปเลยสาม 30กับสิพอดี อาจจะรวมๆในนิดนึง29หัดแบบ
ตาสมอมีบ่ค่ะ
มีอยู่ค่ะเบอร์ยัง
30ตาสมอสิหนากลัวบ่
สีสวยกว่าด้วย
อืม เพราะตาสมอมันจะแพงกว่า
อืม
มันแพงกว่าอยู่ร้านบ่
ราคาเท่าไหร่ล่ะ
360
ประมาณนี้ล่ะ แพงคือในช่วงเรียกแพง ซื้อตอนสิเปิดเทอม
เอาอันไหน อันนี้ตาสมอตาสมอมันหนา เนี่ยมันหนากว่าเอาอันนี้นะลูกนะ หรือจะเอาสีนี้
สีมันก็ต่างกันเด้อันนี้สีนี่ก็สีงามกว่าสีนี่มันสีเสียดมันสีดเร็วเวลาซัก
30
ลองใส่ดู
เดินมาฝั่งนี้ลูกมาลองฝั่งนี้มาตรงนี้มันคนละเบอร์ มากได้ระบอกเครื่อง ไปเบิ่งที่ละลูกลาได้ระบอก เอาอยู่นี่เพิ่นปักซื้อให้พ่อมาค่ะ
จ้าซื้อซอยแน่ FC อยู่นี่นะ เด้เอฟกด FC ไม่ดิ
ได้ไหม
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
ยิบเก่ามันแน่น ก็ใส่เข็มขัด อืม มึงต้องกี่ตัว เอาสองตัว
38ไม่ได้
เอาสามตัวก็ได้ลูกเผื่อไว้
ไปเป็นแผงเข้มขัดลงไหมแผงเข้มขัด
ลาวอีกอยู่บ่ เสือนักเรียนเอาอีกบ่
จะได้บ่ได้เบอร์38
ซื้อไปแล้ว
เอามา เอามาลูก
เสือเบอร์38มันบ่ผมรุ่นตัว40
เสียวเบอร์30เบิร์ดบอก
กับเบอร์30เบอร์ต้นมันใส่พอดี สิเพื่อไม่ใส่ เยี่ยมเก่ากันแน่นโหด
หมายถึงว่าเทืออ้วน
เสื้อมันก็จะซื้อไหม
ไปเข็มขัดลูกไปเรื่อง
เขามีกัน
เอาเสือนะ หนูใส่เบอร์ไหน เอามาเบิ่ง
โอ้โห
โรงเรียนเริ่มค่ะ โรงเรียนเริ่ม
เบาจะโซ่
อืม
อันนี้ทดลองสิค่ะ
อันนี้สี เอาไหน เอา
อันนี้ซีซี
แต่หนูสูงไง
ลองใส่ซุปกับใส่กันกับกางเกงน้ำที่หลังมันใส่พอดีป่ะ
รับในไหมคะ
นี่ได้อยู่หรอก เท่านี้เนาะหรือว่ามันใหญ่อยู่
ใหญ่ก็
แต่ว่าถ้าหนูเอาเล็กกว่านี้มันจะสูงนะทีนี้ เอานี้เนาะ
เสือจักโตค่ะ
สามตัวค่ะ ได้แต่บอกคำขาด
เอาจำหนี
โรงเรียนมันสีดำ
มันหน่อย
มันไปเลือกเอาเข็มขัดนะลูก
โรงเรียนเริ่มเข็มขัดอย่างนี้เหรอคะ
เข็มขัดเอาหัวเสือป่ะค่ะ
บอค่ะธรรมดา
หัวเหลี่ยมบ่
แม่น
ไปลองมึงสิลูก
สีดำมันมองเรียนเรื่อง
มาโรงเรียนเรื่องสีน้ำตาล
สีนี่โรงเรียนเรื่องสีน้ำตาลค่ะหัวเหลี่ยม
สีน้ำตาลบ่
นี่แบบนี้
ใส่เอาหัวเหลี่ยมมันบอกเอาหัวเสือ แม่นค่ะ ก็คือ
พอไปเรียนลูกเสือลูกสิเรียนรอดอ บ่เอาเครื่องลูกเสือใหญ่ไปเรียนรอดอ
มันเหลือแต่อ่านซ้ำผิด
อ่านก็เอาหัวเหลี่ยมก็ได้ค่ะ
ต่างมือตัวเรื่องนี้เรื่อง
แม่นค่ะโรงเรียนเลิก
นั่นละลูกหัวเหลี่ยม
เส้นเท่ากันเหรอหนู
มันมีสั้นกับยาวหนูจะเอายาวขนาดไหนหนูก็
แม่นลูก ตานี้ไม่ใส่ไม่เข้าสิเจาะ
อันนี้มันใหญ่โพดเนาะ
ใส่เอวหนูเลย เออใส่เอวหนู
บ่ใหญ่ดอกซ้ำนี้มันพอดีอะนะมันน้อยโพดที่หนูเอาตอนแรกอะ
กันพอดีค่ะ
แล้วจะเจาะเพิ่มให้เจาะไหม เอามือยิกไว้ลูก เดี๋ยวเจาะให้
น่า
ก็เอาเส้นมันสั้นสิลูก มันมีเส้นสั้นอยู่นะ
เส้นมันซ้ำกันหรือแต่เส้นยาว ไซสั้นเป็นไซอันหัวลูกเสือ หัวเสือ
จะมาหาเบิ่ง
ชอบสั้นนะชอบยาว มันเมื่อกี้ดิ
จอไหม
ชอบอันเมื่อกี้เส้นไหนนอกมันนอก
นี่ลูก ไม่ใช่ของหนูมันใส่สีดำ
เอาเส้นยาวบ่ลูก เส้นนี้หรือเปล่า
หนูไม่ได้ใส่สีน้ำตาล
อย่างนี้บ่ลองไหม เจาะให้ไหม
เออนั่นแหละแม่จะดูให้เดี๋ยวให้
ตรงนี้มันสั้นพอดี
นี่ ได้ไหมว่ามันไม่มีหัว
แม่นบ่
เอาใหญ่ขึ้นก็หันน้อยนึงก็ได้บ่ ฮะ
มีมาดีดิ
ตัวนี้ไหม ตัวนี้ตัวไหน
ตัวนี้ตัวยาวนี่
อ๋อนี่
เอาอันนี้
จะทำเป็น ก็จะรู้อีก
เดี๋ยว
มาใหม่ทุกลายทุกสีครับราคามิตรภาพต่อรองกันได้ครับ ไล่สีดำไล่สีขาวไล่สีฟ้า ลูกหลานป.1 ป.2 ป.3 ป.4ครับ ที่ซื้อกระเป๋า มาเบิ่งที่ครับมาเบิ่งที่เบิ่งก่อนครับยังตามกระแสเสียงเขามามักสีใดไล่ใด
พอดีไหม อย่าเอาเล็กเกินนะ
ไอ้ผู้ดำมันติด
สอบถามเบิ่งได้
ก่อนไหม
ราคาต่อรองกันได้ครับ
โอ้ยยังไงใส่40นะผู้ดำ
กระเป๋าไล่หัวกะโหลกครับสีดำสีขาว
เอาเบอร์ 40
มีหลายสี
ผู้นั้น
กระเป๋าป.4 ป.5 นะครับโอ้
แม่ถุงเท้าเอาไหม ถุงเท้า
ยงามดีครับพาลูกพาหลานมาเบิ่งเด้อครับย่างตามกระแสเสียงเขามาเลยครับรองเท้านักเรียนทุกแบบทุกรุ่นครับรองเท้ากระเป๋านักเรียนทุกแบบทุกรุ่นพี่น้องซื้อรองเท้านักเรียนกระเป๋านักเรียนจากทางร้านเดี๋ยวนี้ใบเซ็นออกให้ครับสามารถนำใบเซ็นจากทางร้านอ้างอิงผออ้างอิงทางโรงเรียนได้คือกันครับ
เท้า เอาอีก แล้วถุงเท้าค่ะ
ที่
ครับผมเลือกเบิ่งครับเลือกเบิ่งเอาลองใส่ล่องเบิ่งครับ
นี่ ผู้ดำ
ครูส่งในไลน์กลุ่มใช่ไหม
รองเท้านักเรียนสีน้ำตาลครับเอาเบอร์ไหนเบอร์ที่สี่เบอร์หลังสั่งได้ครับสั่งได้เดี๋ยวจัดให้ครับไปอย่าง
หรือจะยกโหลเลยก็ได้ค่ะ
ราคาต่อรองกันได้
โหลหนึ่ง180 บาทถ้ายกโหล
ครับผมสอบถามเบิ่งได้ครับมีโอกาสมีเวลาเด้อยางออกมาเลยครับยางมาเลยยางตามกระแสเสียงออกมาครับ
340 นั่นจ้ะ เขาเอานี่ละค่ะ อันมันใหญ่บ่
ยางตามกระแสเสียงออกมาเลย
ไง อ๋อแต่ว่ามันก็ใส่
เป็นร่วมกระเป๋า
โลนึง
พ่อใส่
นักเรียนครับ
สักบาทค่ะ
เป็นร่วมอีหลี
180ค่ะ
บ่มักบอของยุบโต๊ะเขามีนะครับกระเป๋านักเรียนของยุบโต๊ะเขามีครับหลายอีหลีพี่น้องสามารถเลือกซื้อตาม
ซื้อเอานี่ขอยนำ
<laughs>
มัธยาศัยครับกระเป๋า
อะไรวะ
คือถิ่มเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรลูกสามคนใส่ตีคนละใส่พร้อมเลย
ไล่ไม่ล่าสุดเลยครับ ของยุบโต๊ะนะครับกระเป๋านักเรียน
เนี่ย
ผมแขวนขึ้นประมาณ200-300ใบ ย่านพี่น้องบ่พ่อเลือก เอาลงเอากองไว้โต๊ะอีกครับกระเป๋านักเรียนไล่ใหม่ๆครับเดี๋ยวพ่ายเบิ่งใส่เบิ่งกระไดรองเท้าบ่ยากครับสอบถามเบิ่งได้ครับราคามีใบเขียนออกให้ครับใบเขียนออกให้
ไม่ได้เสียกัน ได้หรอเอาหรอ เอา มาเลยครับ อะไรครับ
อ่า
สามารถนำใบเขียนอ้างอิง
รองเท้า 340
ทางโรงเรียนได้ครับบ่ยากบ่ยากเดี๋ยวจัดให้ครับ
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวจัดให้ครับเบอร์หยังนั่นอย่างเบอร์ที่2ที่3
3 4
3 7 3 8 สั่งได้ครับทุกเบอร์ทุกสี
ร้านเดียวกันครับชุดนักเรียนอยู่บ่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเอาไปร่วมด้วยกันกันเลยค่ะพวกนี้
รองเท้าหนังอนุบาลผู้ชายก็มีครับ
340 ตัวนี้
รองเท้าหนังอนุบาลผู้ชายไล่อุตแมนแน่
180 สาม สามคู่
อนุบาลผู้หญิงก็มีหลายลายครับแบบฉีกแบบล็อกบางคนเคยใส่แบบฉีกจะได้แบบล็อกรองเท้านักเรียนเบอร์น้อย
คูณสาม
เดี๋ยวยางมาเลยครับมีขายแล้ว
540
ลงใส่คุณที่ครับบ่ได้มาเปลี่ยนเด้อครับคุณใส่บ่มานำครับจ๋าเบิ่ง บ่ได้มาเปลี่ยนได้ครับอาทิตย์หน้าอยู่หม่องเก่าครับซื้อง่ายจำง่ายครับ
เป็น 880 บาท พอพูด เอาไปร่วมกับอันปากแก้วเนี่ย
เดี๋ยวมีใบเซ็ตออกให้ครับซื้อของนักเรียนปีนี้
880
ครับผมเลือกเบิ่งครับ
อ้อนกับสิอันเนี่ยนะครับช่วงนี้
แม่จัดเต็มให้ลูกวันนี้ไปเท่าไหร่คะวันนี้
สีมาขายมาภาพเกียรติเองแต่ว่าพี่ข้าเราจะได้ครับเกียรติเองครับนักยาง
พัน
เดี๋ยวจะเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวหน่อยไปผมไม่เริ่ม
ไป 3,000 3,000ค่ะ
ร้านแรกนะคะ <laughs> นี่แค่ร้านแรก นี่แหละพี่น้องชีวิตมนุษย์แม่
อันนี้เก็บใส่ในอันนี้ให้นะเด้อค่ะเด้อ
ยังคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมมีลูกชายมาแล้วนะคะ น้องพาร์ทวันนี้นะคะ
เอาไปนำเด้อค่ะเด้อ
ก็มาซื้ออุปกรณ์การเรียนนำแล้วก็เสื้อชุดนักเรียน
ว่าคนมันหลายนะคะ อันนี้ก็คือให้ผู้ลงเอาเองโลดค่ะ
ก่อนที่จะเปิดเทอม
เพราะเขาก็บ่ฮู้ว่างบเท่าใดนะคะปีนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใบเสร็จตรงนี้ให้เก็บไว้
อ้อยกระเบิก
หรือว่าให้เบิก โอเคค่ะ ซื้ออุปกรณ์นักเรียนเสร็จแล้วนะคะ ไปหาอย่างละ